That's her, that's her. And I can't wait another minute. I can't take the look she's giving. Your body rocking, keep me up all night. One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me.
ดีท่านผู้ชมที่เล่นเกมเลี้ยงอายุกันเลยทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับผมในรายการ เอ็น บี แซด Gamer นะครับ ลงคลิปทุกวันแต่เหมือนกูไม่ได้ลงเลยอะนะครับผมครับ คือยังไงรู้ป่ะ ความรู้สึกของผมตอนนี้มันแปลกๆนะครับผม แม่เอาละนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมในการดูภาพคมชัดแบบควยๆเลยนะครับผมก็คือภาพมันจะเป็นระดับความคมชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เอาคุณผู้ชมก็ทำการกดดาวน์โหลด คือกดโอเคไปมันก็จะเด้งเข้าหน้าดาวน์โหลดให้ท่านผู้ชมนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกัน อุ้ยนมใหญ่แค่
ไปดูบรรยากาศ
โอ้โหกระเทยนมใหญ่ <laughs> ไม่ใช่นะครับ คนละเรื่องแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาสอนท่านผู้ชมในการดูภาพได้แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ คือตอนนี้เรามีอยู่แค่เจ็ดร้อยใช่ไหม มันก็ถือว่าชัดแหละ แต่มันกากสำหรับผมไปแล้วนะครับผม มันกากไปแล้ว โอเค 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 พัน เดี๋ยวผมขอปรับ โอเค ที่ข้างบนสุดนะครับผม แล้วก็ทำการกดไปที่รูปประแต เอ้ย ประแจนะครับผม แล้วก็กดไปที่ System เอ่อ ยู ไอ System เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ มันคือไอตัวนี้ครับผม แล้วก็กดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ พี นะครับผม คือมันลวนไปปากผมนะครับผม ก็ท่านผู้ชมก็จะกดตรงนี้ครับ เปิด เปิดแบบ เปิดความละเอียดด้วยนะครับผม กดไปป้าบหนึ่งนะครับผม แล้วก็กดวนๆหน่อย โอเค กดก็กดเลือกคลิปอื่น แล้วมันก็จะได้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สูงสุดของเครื่องผมมันก็ได้แค่นี้นะครับ เครื่องใครแบบภาพแบบคมชัดนะครับ คมชัดก็ประมาณพัน พันสี่ร้อยนะครับผม โอเค มาดูสภาพว่าจะชัดไหม เน็ตช้าด้วยไงเนี่ย เฮ้ย โอเคนะครับ เราก็สามารถรับชมได้พาแบบพันเลยนะครับ พันแปดสิบ พี นะครับ เออ อย่าให้กูพูดอีกเลยนะครับ เพราะลิ้นมันรัวนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอ้ย กำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบาย